ครับ มาดูของรางวัลหลังจากที่เราทำ quest Limited ของ Hernan จบนะครับ ก็รับ mate มาเลย ได้แล้วเราได้ Hernan ละโอออนเออเรียบร้อยแล้ว ผมก็ไปดูที่ตัวละครนะครับ ครับมาดูความสามารถของ Hernan ออบลิกันนะครับ ว่าจะมีความสามารถเป็นยังไง ใช้ภาษาสเปนภาษาสเปนเลเวลสี่ ภาษาโปรตุเกสเลเวลสามนะครับ แล้วก็ดูเอฟเฟกต์เขาเป็นยังไงอ๋อเน้นการโจมตีด้วยการฟันดาบ skill แรกก็เพิ่มการโจมตีด้วยดาบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วย เพิ่มเปอร์เซ็นต์การโจมตีด้วยดาบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการป้องกันการโจมตีด้วยดาบ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแม่นยำในการโจมตีด้วยดาบ สามร้อยสิบห้า หน่วย Character Effect อ๋อมี skill โจมตีด้วยดาบแล้วเกิด Confuse นะ แล้วก็ skill ค้าขายเมื่อมีการซื้อขายอาวุธ จะเพิ่ม จะลดราคาลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออ discount แล้วก็เพิ่ม damage ในการโจมตีด้วยดาบลงไป อืมนี่ก็ป้องกันภัยพิบัติไอโซเมียไอโซเนียนะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดู skill ตอนยุทธนาวีไม่สนใจการป้องกันดาบ สามารถโจมตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ไม่สนใจ target สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าแล้วก็เพิ่มช่องถ้าโจมตีเป็น Enchant Marine Damage Ladder เนี่ย ตีได้ไกลสองช่องเลยอ่าส่วนการต่อสู้ตัวต่อตัวมี Absolute Counter Attack โอเค ระดับ A นะครับ Hernan เดี๋ยวเราได้จากการทำ quest นี้ละ ก็ใส่ลงไปในเรือแล้วก็ใช้สู้ได้เลย โอเคแล้วคงได้ ตัวอัปเกรดความสามารถอะไรเพิ่มเติมมาด้วยเพราะว่า กิจกรรมนี้เขา น่าจะอัปเกรดได้ เกือบเต็มเลยเนี่ย ครับ มารีวิวให้ดูกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสแล้วจะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับ ครับ วันนี้สวัสดีครับ